เปิดความคืบหน้าโรงพยาบาล แล้วเสร็จ 90% เข้าใกล้เป้าหมายโรงพยาบาลรัฐ ผู้นำในการรักษาและเข้าถึงคนไทยอย่างเท่าเทียม ด้วยการยกระดับสู่โรงพยาบาล AI แห่งแรกของไทย ที่นำซูเปอร์คอมพิวเตอร์และนวัตกรรมเฉพาะทางมาใช้ และมุ่งเป็นศูนย์กลางศึกษาวิจัยของบุคลากร พร้อมพัฒนาเครื่องมือแพทย์อย่างครบวงจร สร้างความมั่นคงทางสาธารณสุขอย่างยั่งยืน โดยเชิญชวนผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการให้ไทยทำไทยใช้ไทยรอด สร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร ให้ดูแลคนไทยได้อย่างเต็มรูปแบบ ด้วยการบริจาคผ่านธนาคารกรุงไทย บัญชี มูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร ในพระสังฆราชูปถัมภ์เลขที่ 693-0323934 ติดตามความเคลื่อนไหวของโรงพยาบาลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร
ในช่วงปี 2020 ในช่วงที่โควิด-19 นั้น รุนแรงมากนะครับ ในวันนั้นประเทศไทยเองเนี่ยนะครับตกอยู่ในภาวะที่เรากังวลมากๆเกี่ยวกับเรื่องการแพร่ระบาดโควิด-19 ซึ่งวันนั้นสหรัฐอเมริกาคนตายเป็นเบือ อิตาลีนะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางโควิดตอนเริ่มต้น คนตายเป็นเบือเลยครับ วันนั้นประเทศไทยกังวลมากในเรื่องของการแพร่ระบาด และเราไม่มีเครื่องมือเพียงพอ ยังจำได้ใช่ไหมครับ เครื่อง ช่วยหายใจ ซึ่งมีความจำเป็นมากและเมืองไทยไม่พอ วันนั้นเองวันที่ผมเป็นอธิการบดีพระจอมเกล้าลาดกระบัง 2020 ผมได้รวมทีม ซึ่งวันนั้นเองก็มีท่านอาจารย์อนันต์ท่านอาจารย์ประเสริฐ นะครับคณะวิศวะคณะสถาปัตย์คณะวิทยาศาสตร์ทุกคณะเพื่อที่จะผลิตเครื่องมือแพทย์ และเราสร้าง เครื่อง เขาเรียกว่าเครื่อง ช่วยหายใจขนาดเล็กใช้ในเรื่องของ ช่วงที่ฉุกเฉินนะครับเป็นเครื่อง แรกๆในประเทศไทยแล้วก็แจกจ่ายถึงทุกวันนี้นะครับ วันนั้น ได้ผู้มีจิตศรัทธาครับช่วย เราเห็นเลยครับว่าประเทศไทยต่อให้มีหมอที่เก่งยังไงก็ตามสุดท้ายแล้วมาตายเรื่องเครื่องมือแพทย์ เรานำเข้า เกือบ 100% เราไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้เลย ในช่วงวิกฤตอเมริกาก็ต้องเก็บของเขาไว้ยุโรปต้องเก็บของเขาไว้ ญี่ปุ่นก็ต้องเก็บของเขาไว้ดังนั้นเราเห็นเลยว่า เสถียรภาพความมั่นคงทางด้านสุขภาพจริงๆแล้วประเทศไทยเปราะบางมากๆเพราะหมอทำงานมือเปล่าไม่ได้ วันนั้นแหละครับจากความสำเร็จที่เราสามารถสร้างเครื่องมือแพทย์ซึ่งแจกจ่ายไปมากกว่า 5,000 ชิ้นมากกว่า 500 โรงพยาบาลทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยตรงนั้นเป็นจุดกำเนิดทำให้เราฝันใหญ่ครับ ว่าเราอยากจะสร้างโรงพยาบาลขนาดย่อม โรงพยาบาลที่ทันสมัย ซึ่งนอกจากจะรักษาผู้ป่วยได้แล้ว ยังจะสามารถสร้างเครื่องมือแพทย์ในแผ่นดินไทยได้ รวมทั้งสร้างงานวิจัยทางการแพทย์ ซึ่งนี่คือสิ่งจำเป็นที่สุดสำหรับประเทศไทย นั่นคือจุดกำเนิดของการสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารครับ และเราจึงก่อตั้งมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารขึ้นมาครับ โดยมีผมเป็นประธาน มีท่านอาจารย์อนันต์ ท่านอาจารย์ประเสริฐ รวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ของแผ่นดิน มาร่วมกันสร้างมูลนิธินี้ เพื่อที่จะสร้างโรงพยาบาลแห่งนี้ ไม่น่าเชื่อนะครับ จากวันนั้นถึงวันนี้เวลาผ่านไปเพียง 4 ปี จากศูนย์ครับ เราไม่ได้ใช้เงินภาษีของพี่น้องประชาชนเลย เรามาจากผู้มีจิตศรัทธา จากเงินเล็กๆ ทีละเล็กทีละน้อย และเราได้รับการสนับสนุนจากกองสลาก ในที่สุดแล้วโรงพยาบาลที่สวยงามแห่งนี้นะครับ ถือกำเนิดขึ้น และท่านเห็นนะครับ ผมเชื่อว่าท่านมองเข้ามา ท่านเข้ามาอยู่ตรงนี้ ท่านไม่เชื่อเลยว่านี่คือโรงพยาบาลของรัฐนะครับ เน้นโรงพยาบาลของรัฐ เพราะเราดูยิ่งกว่าบ้านของเราครับ สถาปนิกที่ออกแบบนั้นเป็นสถาปนิกคนไทยที่ได้รางวัลระดับโลกครับ บรรจงมาออกแบบโรงพยาบาลแห่งนี้ให้เป็นโรงพยาบาลที่สวยที่สุด เพราะความปรารถนาของเราก็คือทำไมคนยากคนจนจะได้รับการบริการที่ดีที่สุดไม่ได้ ทำไมคนยากคนจนจะได้เข้าถึงสิ่งที่เขาเข้ามาแล้วก็รู้สึกชูใจไม่ได้ ดังนั้นทุกตารางนิ้วทุกรายละเอียด เราดูแลเต็มที่ให้ได้โรงพยาบาลที่สวยที่สุด จากสถาปนิกทีมงานที่ดีที่สุด และหมอที่ดีที่สุดที่อยู่ข้างๆผมครับ อย่างไรก็ตามโรงพยาบาลแห่งนี้วันนี้ใช้เงินไปแล้ว 1,000 ล้านบาทได้แค่กรอบครับ ไม่ได้ใช้จากภาษีของทุกท่านที่นี่เลย มาจากผู้มีจิตศรัทธานะครับ องค์กรช่วยกัน แต่จากวันนี้เรายังไม่สามารถให้บริการได้เต็มที่ เพราะเราต้องการหมอ เราต้องการเครื่องมือแพทย์ต้องการพยาบาล แล้วท่านก็รู้ครับทำโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยมันมีแต่ค่าใช้จ่ายผมต้องการความช่วยเหลือมูลนิธิต้องการความช่วยเหลือครับ อยากให้ทุกท่านนี่คือโรงพยาบาลของท่าน โรงพยาบาลที่จะช่วยดูแลท่าน ลูกของท่านพ่อแม่ท่าน เพื่อคนไทยให้ได้ทุกคน และสิ่งที่แตกต่างโรงพยาบาลนี้ที่ผมย้ำนะครับ นอกจากโรงพยาบาลที่ดูแลรักษาท่านได้แล้ว จะเป็นโรงพยาบาล AI แห่งแรกในประเทศไทย หรืออาจจะเป็นในอาเซียนด้วย เพราะวันนี้เราได้เซ็น MOU กับ CMKL นะครับมหาวิทยาลัยที่ก่อตั้งโดย Carnegie Mellon กับพระจอมเกล้าลาดกระบัง เบอร์หนึ่งทางด้านวิศวะคอมพิวเตอร์และ AI ซึ่งเราเป็นเจ้าของ NVIDIA Super AI Computer เมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งวันนั้นเร็วที่สุดแห่งหนึ่งในอาเซียน เร็วที่สุดในประเทศไทย ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ AI นะครับจะมาใช้ ในด้านการรักษาพยาบาลที่นี่เป็นครั้งแรก จะใช้ในเรื่องการแพทย์ทางไกล จะใช้ในการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องทางสมอง ซึ่งถือว่าเป็นจักรวาลในร่างกายมนุษย์ เพราะโรคทางสมองนั้นน่ากลัวครับอัลไซเมอร์ พาร์กินสัน นะครับโรคซึมเศร้าโรคพิการทางด้านร่างกายจุดกำเนิดคือสมองทั้งนั้น นี่จะเป็นครั้งแรกในประเทศไทยและจะเป็นเพียงแห่งที่2ในเอเชียตามหลังประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นเอง กำลังจะเกิดขึ้นที่นี่ดังนั้นวันนี้ทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ ท่านคือเจ้าของครับ ท่านคือเจ้าของครับ โรงพยาบาลแห่งนี้จะปฏิวัตินะครับการแพทย์สาธารณสุขในประเทศไทย ไทยได้ทำ คนไทยได้ใช้คนไทยได้รอดอยู่ที่นี่ครับโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารซึ่งต้องการการสนับสนุนจากท่านทุกคนจริงๆครับถ้าเราสามารถบรรลุวิสัยทัศน์ ในการสร้างความมั่นคงทางด้านการแพทย์และทางด้านสาธารณสุขของประเทศไทยอย่างยั่งยืนจริงๆให้หมอที่เก่งพร้อมเครื่องมือแพทย์ที่เราทำได้เองงานวิจัยที่เราทำได้เองและมาดูแลคนไทยทุกๆคนครับกราบขอบพระคุณจริงๆครับผมอยากจะกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วอยากจะเชิญชวนทุกท่านจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะมากจะน้อยอยากให้ท่านร่วมกันเป็นเจ้าของ โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารครับ ที่จะเป็นโรงพยาบาลที่นอกจากรักษาพี่น้องประชาชนแล้ว ยังจะสร้างเครื่องมือแพทย์ให้ไทยทำไทยใช้ไทยรอด ร่วมบริจาคนะครับที่บัญชีมูลนิธิ โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารในพระสังฆราชูปถัมภ์ธนาคารกรุงไทยเลขที่ และท่านสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับช่วยกันนะครับเพราะไม่มีบุญใด ยิ่งใหญ่เท่ากับบุญในการช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับกราบขอบพระคุณจริงๆครับ